ชนแล้ว ชนแล้ว เอาเข้าไป สุดยอด นิ่มชิป เอาแล้ว เอ้ย มัน ผมมันอยู่คนเดียว นี่นิ่มมากครับ M9808 โน่นอีก2คัน
สนับสนุนโดยอุปกรณ์ตราเพชรเหล็กหนาแข็งแรงทนทานรับประกันคุณภาพ
ไปเดี๋ยวผมเดินตาม เอาละครับคลิปนี้ สามประสานครับ M95 3 คันแต่คันนี้ M9808 ครับตัวใหม่ล่าสุดของคูโบต้าคันที่2ของโลกคันแรกของภาคใต้ครับ แม่ สามประสานงานตัดหญ้าบดทางปาล์มครับ วันนี้มาเจอ M98 ตัวจริงแล้วทุกคนแม่สวยงามตามท้องเรื่องจริงครับ คันนี้เป็น M9540 คันนี้ก็ M9540 เหมือนกัน ปรับเรือเนาะ นี่ครับ ไปดูการทำงานกันทุกคน แม่ลงหลุม นี่ครับตัดหญ้าตรงนี้600 กว่าไร่แม่สุดยอดจริงๆ บททางเปล่าครับนี่กระจุยกระจายหมดเลยทุกคน นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ มาดู M9808 คันแรกของภาคใต้คันที่2ของโลกทุกคนมาถึงก็ทำงานคู่กับ M95 อีก2คันนะครับ เกียร์ไหนเนี่ยพี่เกียร์ร้องเกียร์นึงอ๋อนี่เกียร์นึง อ๋อกันโยกไปเวียนหน้าโยกงั้น โอ้ยจนปลวก แรงด้วยนะ เหนียวเหนียวนิ่มจริงๆ
เอ็มมา
เหนียว นี่พี่ก็ใช้รอบประมาณนี้ใช่ไหมพี่สัน
มันประมาณ300เนี่ย307ไปตามแต่นี่มัน หลวงมันสั้นๆนะ
ครับ นี่ control ไปด้านหน้าอยู่ตรงนั้นนะครับ โน่นอีก2คัน นี่นิ่มมากครับ M9808 แหมรูปร่างรูปทรงตัวจริงสวยนะทุกคน นี่เกียร์กระต่าย2ครับ แม่ผมว่าเขาทดรอบมาดีนะทดเกียร์ดีนะ ไปได้สบายแบบนิ่มๆเลยอ่ะ ไม่เหมือนตัวเก่านะครับตัวเก่านี่คือจะหมดกำลังอ่ะเกียร์2ตัดไม่ได้เลยอ่ะ ความเร็วผมว่าเหมาะสมนะแค่นี้นะ ไม่เร่งติดเท้าด้วยนะ โอ้โหลุยไปแล้ว ลุยไปแล้ว ลุยหรือเปล่า อีกคันหนึ่งได้ยินเสียงแต่ไม่รู้รถอยู่ไหน นี่ M9540 อีกคันหนึ่ง แม่เสียงท่ออลังการมาก นี่ครับ ว้ายกคันเร่งปู้เลยอ่ะ โอ้โหอะไรเสียงท่อมันจะลั่นขนาดนั้น อีกคันหนึ่งอยู่แถวไหน M9540 อีกคันหนึ่ง มาดู M98 ก่อน ดีครับ ดัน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  นิ่มชิป เอาแล้ว มาธรรมดาของรถแรง ต้องทำรูบาเพิ่มครับ ปักใต้อย่างเราเนี่ยไม้มันเยอะ แหมนิ่มมากๆเลยทุกคน
ไม่รู้ว่าแต่ไม่ร้อยครับ
นี่ครับ M9540 อีกคันหนึ่ง แม่เสียงท่อก็ ไม่ลั่นเท่าไหร่นะครับแค่เปลี่ยนปลายเลสแต่ว่า พอท่อยังท่อเดิม สามประสาน เดี๋ยวเราไปดู คันนู้นผมเห็นคันนู้นบุกป่าไปเมื่อกี้ M95 คันท่อดัง ผมเห็นบุกป่า ดูดิ นี่ท่อลั่นมากคันนี้ ชนแล้ว ชนแล้วเอาเข้าไป สุดยอด โอ้โห นี่ครับทีมงานตัวแรง9540ไม่เกี่ยวไม่มีอะไรที่หยุดเขาได้ทุกคน แม่ต้นไม้มีไว้พุ่งชน แม่ทีมงานนี้ทำดีจริงทุกคนคือกวาดป่ามากกว่าการตัดหญ้าครับ นะ clearing ให้แบบคุ้มค่าที่แบบจะมาจ้างทีมนี้เลย ผมเชื่อเลยว่าทำไม9 เดือนแกออกรถคันที่2เพราะงานไม่ขาดเลยครับ นี่แหละเพราะทำแบบนี้แหละทุกคน นี่ถ้าเป็นรถอื่นนะผมว่ารถแบบนี้เขาไม่ไปยุ่งหรอก แต่นี่ clearing ให้หมดเลยครับไป มารถแรงๆทั้งนั้นเลยนิวจอนต้าผมสู้ไม่ได้เลยเนี่ย ต้นไฟก็ต้นไฟนะ นี่เอาพี่เขาไม่อยู่หรอก <laughs> หนามเออหนามเด้อหนามเด้อ นี่มีรูบาแล้วเป็นดีแบบนี้ครับเห็นไหมรถมีรูบามันจะกันกิ่งไม้ได้ดีเลยครับ คันนู้นมาแล้วครับ M9540 เอ้ย มัน ผมมันอยู่คนเดียว อ๋อ M98 ฮึบ นี่ แม่สุดยอดจริงๆเลยทุกคน มากกว่าการตัดหญ้าครับดูดิกวาดให้หมดเลย ตัวเล็ก ชอบรถไถไหม ชอบใช่ไหมว่าผมดองผมแดงกันแล้วอะ <laughs> เอ้า เออตีรถแล้วแต่ดีที่มีรูบาครับ นู่น M98 นี่ก็อีกคันหนึ่ง M9540 บดไปแล้วทุกคนบดไปแล้ว ไม่สุดยอดจริงๆ โอ้ล้มแล้วล้มแล้วโอ้ย ไม่แรงอะไรใจแรงขนาดนี้ ปึ๊บ นี่ ราบเป็นหน้ากรองไม่มีอะไรเอาพี่เขาอยู่จริงๆน่าจะพลังใบชุ่มคอผมว่า นะครับการทำงานมันต้องแบบนี้แหละทุกคน คุณภาพครับคุณภาพต้องมาก่อน ไป โอ้ยหัวใจมันจะวาย แหมเราอยู่กับคันนี้หลายช็อตแล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับ M9808 อีกคันหนึ่งอยู่ตรงไหนไม่รู้ อีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ สวยงามจริงๆครับ M98 นี้ <coughs> ชอบจริงๆเลยทุกคน อยากจะเอา 70 ไป turn เป็น M75 จริงๆเลยอ่ะ นี่เกียร์กระต่าย2นะครับทำงานไวนะ ทำให้งานเราจบไวแล้วก็เราก็ไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะครับ ด้วยแรงม้าที่ผมว่ามันเหมาะสมแล้วแหละ โอ้โหคันนู้นยังไม่หยุด ยังไม่หยุด เสียงท่อได้ใจจริงๆ ชอบคันไหนที่สุด ชอบคันไหนมากที่สุด อ๋อชอบคันนี้ของใครของพ่อเหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอ ไหนพ่ออยู่ไหน <laughs>